ขอต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่ช่วง เรื่องเล่าเขย่าขวัญ วันนี้พี่จุ๋มจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ <laughs> ลุ้น อ่ะเฉลยแล้วจริงๆเล่าเรื่องเกี่ยวกับ ห้องดับจิต เป็นเรื่องราวของ พนักงานใหม่ของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งค่ะมีชื่อเรียกว่าน้องคิวนะคะน้องคิวเนี่ย เป็นเด็กที่ขยันค่ะแต่ว่าด้วยความที่ทางบ้านเนี่ยมีฐานะยากจนทำให้คิวเนี่ยไม่สามารถที่จะได้เรียนต่อในระดับชั้นสูงๆค่ะ คิวก็เลย ออกไปทำงานตั้งแต่เรียนจบชั้นม.6 นะคะก็คือไปสมัครงานทุกอย่างที่เขารับวุฒิแค่ม.6 ทำมาทุกอย่างแล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นพนักงานเสิร์ฟเด็กล้างจานเด็กร้านหมูกระทะ ร้านไก่ทอดร้านเบอร์เกอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องคิวเราก็ทำมาทุกอย่างค่ะจนในที่สุดก็เก็บเงินได้ก้อนหนึ่งแล้วก็ไปสมัครเรียน มันเหมือนเป็นสถาบันแห่งหนึ่งนะคะที่จะสอนหลักสูตรเกี่ยวกับการเป็นเจ้าหน้าที่ตำแหน่งหนึ่งในโรงพยาบาลค่ะ คิวก็นำเงินก้อนเนี่ยที่ตัวเองเก็บได้ไปเรียนใช้ระยะเวลาเรียนทั้งหมด6เดือนพอเรียนเสร็จก็ได้รับใบประกาศ แล้วก็สามารถที่จะนำมาสมัครงานแล้วก็เข้าทำงานในโรงพยาบาลต่างๆได้นะคะ ซึ่งโรงพยาบาลที่น้องคิวไปสมัครนี้ก็เป็นโรงพยาบาลเอกชนชื่อดังแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครเรานี่เองค่ะ วันแรกที่คิวไปสมัคร ก็ไปเจอกับฝ่ายบุคคล ฝ่ายบุคคลก็ถามทันทีว่ามีประสบการณ์เกี่ยวกับตำแหน่งที่เรามาสมัครไหม คิวก็ตอบไปว่า ไม่มีครับ ฝ่ายบุคคลก็ถามต่อว่าแล้วแน่ใจนะว่าจะทำได้ คิวก็บอกว่าผมมั่นใจครับว่าผมทำได้ หลังจากนั้นฝ่ายบุคคลก็บอกว่าถ้างั้น น้องมาสัมภาษณ์กับหัวหน้างานอีกทีวันพรุ่งนี้นะคะถ้าน้องผ่านการสัมภาษณ์จากหัวหน้างานที่แผนกน้องก็สามารถมาเริ่มงานได้ทันทีเลย หลังจากนั้นฝ่ายบุคคลก็ให้เอกสารมาชุดหนึ่งค่ะแล้วก็บอกว่าพรุ่งนี้ที่น้องจะมาสัมภาษณ์งานกับหัวหน้าแผนกให้เอาเอกสารชุดนี้ให้กับหัวหน้าแผนกด้วย ซึ่งน้องคิวก็รับเอกสารชุดนั้นแล้วก็เดินออกจากห้องสัมภาษณ์งานกลับบ้านไปค่ะ คืนนั้นคิวก็มานั่งดูเอกสารที่ฝ่ายบุคคลให้มาค่ะในเอกสารนั้นก็จะถามเกี่ยวกับ ความเชื่อว่า เชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายไหมเชื่อเรื่องผีไหมเชื่อเรื่องวิญญาณไหมอะไรประมาณนี้ค่ะทำให้คิวเนี่ยก็พยายามหาคำตอบเพื่อที่จะไปตอบให้ดีที่สุดค่ะ จนกระทั่งวันรุ่งขึ้นคิวก็ไปตามนัดค่ะเมื่อไปถึงโรงพยาบาลก็ไปถามกับเจ้าหน้าที่รปภ.เลยว่า ห้องดับจิตไปทางไหนครับผมมาสัมภาษณ์งานรปภ.ก็เลยบอกว่าน้องเดินไปด้านหลังตึกนะครับแล้วมันจะมีบันไดทางเดินลงไปชั้นใต้ดินน้องเดินลงไปแล้วเลี้ยวขวาน้องก็จะเจอทันทีครับ ตอนนั้นคิวก็แปลกใจว่าแล้วทำไมเขาไม่พาเราไปเรามาครั้งแรกทำไมให้เราเดินไปเองแล้วหลังโรงพยาบาลมันตั้งกว้างใหญ่มันหลังตึกไหนตรงไหนยังไงคิวก็งงๆค่ะแต่ก็ไม่รู้อะไรดลใจค่ะทำให้คิวไปถูกค่ะเดินไปครั้งแรกก็ไปเจอด้านหลังอาคารก็คืออาคารที่เป็นอาคารหลักของโรงพยาบาลเลยค่ะแล้วก็มีบันไดเล็กๆที่จะเดินลงไปชั้นใต้ดิน ซึ่งแค่มองลงไปก็รู้สึกได้เลยค่ะว่าบรรยากาศมันวังเวงมากมันเงียบ มากแล้วมันก็ดูมืดแล้วลักษณะมันเหมือนกับมีความเย็นนะคะ คอย มันมาปะทะตัวน่ะหรือเป็นความรู้สึกแปลกๆของน้องคิวเองที่รู้สึกได้ว่าบรรยากาศมันวังเวงค่ะ คิวก็เดินลงไปเรื่อยๆพอไปถึงละชั้นล่างสุดก็มองไปทางขวาก็เจอป้ายบอกทางทันทีว่าไปห้องดับจิตนะคะซึ่งน้องคิวก็เดินตามป้ายไปแล้วก็ไปเจอค่ะ พอเดินเปิดประตูเข้าไปปุ๊บมันก็จะเป็นทางเดินยาวๆไปค่ะ ความลึกของห้องนั้นก็น่าจะประมาณสัก10 เมตรค่ะก็คือให้น้องๆนึกว่า เราเดินเข้าไปใน ห้องห้องหนึ่งจากประตูหน้าไปถึงประตูหลังอย่างนี้ค่ะอาคารประชุมก็ได้ค่ะลักษณะมันจะเป็นห้องกว้างๆแบบนั้นแล้วก็สองฝั่งเนี่ยก็จะแบ่งแยกเป็นห้องย่อยๆฝั่งละ3ห้องนะคะซ้าย3ห้องขวา3ห้องแต่ละห้องก็จะเขียนไว้ว่า1 2 3พออีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น5 6 7น้องๆสงสัยไหมว่าเลข4หายไปไหน ห้อง4ไม่มีค่ะเป็น1 2 3แล้วก็5 6 7เลย ระหว่างนั้นน้องคิวก็ยืนงงอยู่แป๊บหนึ่งว่าเอ๊ะ แล้วหัวหน้าแผนกจะนั่งอยู่ห้องไหนกันนะ ระหว่างที่กำลังยืนงงๆอยู่นั้นค่ะอยู่ๆประตูห้องที่1ก็เปิดออกค่ะ เอ๊ะ น้องคิวก็หันไปมองด้วยความรู้สึกตกใจวูบค่ะ แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินออกมาค่ะเธอเป็นผู้หญิง อายุก็น่าจะสักประมาณ40ต้นๆค่ะยังไม่แก่มากนะคะเธอก็ถามทันทีเลยว่าน้องคิวใช่ไหม คิวก็สวัสดีแล้วก็บอก ครับผมคิวครับ แล้วเธอก็บอกว่าเชิญทางนี้ค่ะแล้วก็ให้น้องคิวเนี่ยเดินเข้าห้องตามเธอไปแล้วเธอก็ไปนั่งบนโต๊ะ ซึ่งปกติ สัมภาษณ์งานเขาต้องนั่งเก้าอี้ใช่ไหมคะแต่หัวหน้างานคนนี้เธอนั่งบนโต๊ะค่ะแล้วเธอก็บอกคิวว่าหนูก็นั่งบนโต๊ะนะลูก คิวก็เริ่มงงทำไมที่นี่เขาสัมภาษณ์งานกันแปลกๆระหว่างที่คุยกันไปหัวหน้างานก็ถามว่าแล้วเอกสารล่ะมีถือมาไหม คิวก็ยื่นซองเอกสารให้ค่ะการสัมภาษณ์งานก็ตามที่คิวเคยอ่านตอนเมื่อคืนนี้นะคะเขาก็จะถามว่า เราเชื่อเรื่องโลกหลังความตายไหมเชื่อเรื่องผีไหมเชื่อเรื่องวิญญาณหรือเปล่าซึ่งคิวเขาตอบไปคำเดียวเลยค่ะว่า ผมเชื่อครับ แต่ผมเข้าไม่ถึง หัวหน้าพอฟังคำตอบก็ชอบใจในคำตอบของคิวค่ะก็เลยตัดสินใจรับคิวเข้าทำงานแล้วก็บอกว่าพรุ่งนี้มาเริ่มงานได้เลย แล้วหลังจากนั้นคิวก็กำลังจะเดินกลับออกไปค่ะหัวหน้างานก็เลยบอกว่าเดี๋ยว อย่าหันหลังให้กับห้องดับจิต เวลาจะออกจากห้อง ให้เดินถอยหลังออกไปค่ะ คิวก็แปลกใจว่าทำไมต้องเดินถอยหลังออกไปด้วยแต่ด้วยความที่หัวหน้างานเป็นคนบอกค่ะ เขาก็ทำตามค่ะเดินถอยหลังถอยหลังไปแล้วก็เอาหลังชนประตูออกไปเลยค่ะ แล้วพอออกพ้นจากห้องไปก็ค่อยเดินปกติ คืนนั้นคิวก็ตื่นเต้นมากกลับไปก็คุยให้แม่ฟังใหญ่เลยว่าผมได้งานแล้วนะแม่ คือปกติเมื่อก่อนเวลาคิวทำงานตามที่ต่างๆนะคะเขาจะจ้างเป็นรายชั่วโมงชั่วโมงละเท่านี้เท่านี้เท่านี้วันนี้ทำได้กี่ชั่วโมงก็คูณเป็นจำนวนเงินไปแค่นั้นเองแต่คราวนี้เป็นงานแรกที่เรียกได้ว่าเป็นงานประจำค่ะคิวเขาก็เลยตื่นเต้นดีใจมากวันนั้นรีบเข้านอนตั้งแต่หัววันค่ะเพื่อที่ตอนเช้าจะได้รีบตื่นไปทำงาน วันแรกของการเริ่มงานก็มาถึงค่ะคิวก็เดินเข้าห้องไปแล้วก็แวบที่ห้องหนึ่งนั่นแสดงว่าห้องหนึ่งเนี่ยเป็นห้องทำงานนะคะก็คือเป็นออฟฟิศก็จะมีโต๊ะของหัวหน้า พอเข้าไปถึงก็เจอว่ามีเพื่อนร่วมงานเนี่ยอยู่ในห้องนั้นทั้งหมด4คนนะคะหัวหน้างานก็แนะนำให้คิวรู้จักกับพี่ๆทั้ง4คน แล้วก็สรุปแผนกนี้ทั้งแผนกก็จะมีคนทั้งหมด5คนค่ะ ทุกคนที่ทำงานที่นี่ไม่รู้เขาเป็นอะไรนะคะเขาไม่มีรอยยิ้มค่ะเขาอยู่กันแบบหน้าขรึมๆนิ่งๆซึ่งคิวเองก็รู้สึกแปลกใจค่ะว่าเขาไม่มีอารมณ์ขันกันเลยเหรอ ในระหว่างวันแรก วันแรกที่เข้าไปทำงานเนี่ยพี่ๆก็จะคอยพาเดินสำรวจไปแต่ละห้องแต่ละห้องค่ะเริ่มที่ห้องเบอร์2นะคะห้องเบอร์2นี้เป็นเหมือนห้องชันสูตรค่ะเข้าไปก็จะมีเตียงเป็นเตียงโลหะนะคะน่าจะเป็นสเตนเลส ขนาด ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยแหละ คือถ้าเป็นคนเรานอนก็คือนอนกลิ้งไปกลิ้งมาได้ค่ะ เรียงกันอยู่3โต๊ะค่ะแล้วก็จะมีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์เนี่ยค่ะมีมีดมั่งเลื่อยมั่งค้อนมั่งอ่ะไม่ใช่ละไม่ใช่ละก็จะมีมีดผ่าตัดนะคะมีเข็มฉีดยา แล้วก็มีเข็มเย็บอะไรพวกนี้ค่ะมีถาดใส่นั่นนู่นนี่เยอะแยะเต็มไปหมดค่ะหัวหน้างานก็ได้แนะนำให้ฟังว่าห้องนี้คือห้องชันสูตรเบื้องต้นกรณีที่ผู้ป่วยเพิ่งเสียชีวิตอาจจะเสียชีวิตในโรงพยาบาลเองหรือเสียชีวิตมาจากข้างนอกและถ้าญาติต้องการให้เราชันสูตรเบื้องต้นเราก็จะทำงานในห้องนี้ เพราะถัดไปเป็นห้องเบอร์3ค่ะ ห้องเบอร์3จะเป็นห้องเก็บศพชั่วคราวค่ะนั่นก็คือเพิ่งจะเสียชีวิตปุ๊บชันสูตรเสร็จก็จะเอามาไว้ห้องนี้เพื่อรอให้ญาติมาติดต่อรับหากเกิน24ชั่วโมงไปแล้วยังไม่มีญาติมาติดต่อรับก็จะย้ายไปอยู่ห้องเบอร์5 6ค่ะ2ห้องนะคะคือ5และ6แล้วห้องเบอร์7ล่ะมีอะไรห้องเบอร์7จะเป็นเหมือนห้องกำจัดขยะติดเชื้อค่ะก็คือบางทีการผ่าการชันสูตรเนี่ยมันจะต้องมีการตัดนั่นนู่นนี่หรือบางทีศพที่มาถึงเนี่ยก็จะเป็นศพที่ประสบอุบัติเหตุมาร้ายแรงสมองไหลบ้างหูหลุดนิ้วขาดอะไรมาบ้างค่ะถ้ามีชิ้นส่วนพวกนี้ที่มันเสี่ยงต่อการติดเชื้อนะคะเขาก็จะทำการเก็บรวบรวมไว้ห้องนี้เพื่อที่จะนำไปกำจัดให้ถูกตามวิธีทางสุขอนามัยนะคะ ทีนี้เมื่อแนะนำห้องต่างๆให้กับคิวรู้จักแล้วหัวหน้าก็พาคิวเดินกลับไปคุยรายละเอียดของงานต่อที่ห้องทำงานเบอร์1ค่ะแต่ในระหว่างที่กำลังเดินไปนั้นโทรศัพท์ก็ดังขึ้นค่ะหัวหน้าก็เลยบอกว่าคิวลองรับโทรศัพท์สิ คิวก็เก้ๆกังๆค่ะก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็พูดไปทันทีเลยว่าห้องดับจิตครับ หัวหน้าก็เลยบอกว่าไม่ใช่ค่ะเราต้องบอกเขาว่าห้องใต้ดินห้ามพูดคำว่าห้องดับจิตนะคะ คิวก็บอกอ๋อขอโทษครับหลังจากนั้นคิวก็ตอบไปใหม่ห้องใต้ดินครับ แล้วปลายสายก็บอกว่า เตรียมโต๊ะชันสูตร มีอาจารย์ใหญ่1เคส เท่านั้นล่ะค่ะทุกคนก็วิ่งวุ่นเตรียมอุปกรณ์กันค่ะในเวลาแค่ไม่ถึง10นาทีค่ะก็มีเจ้าหน้าที่เข็นเตียงคนไข้เตียงหนึ่งมาแล้วก็มีศพของคนอยู่บนเตียงนั้นค่ะ เข็นเข้ามาแล้วก็เลี้ยวเข้าที่ห้องเบอร์2แล้วหลังจากนั้นคนที่เอามาส่งก็รีบวิ่งแจ้นออกไปเลยค่ะไม่รู้ว่ารีบอะไรนักหนาขนาดนั้น หัวหน้าก็เลยบอกว่าวันนี้โชคดีมากคิวที่เพิ่งมาเริ่มงานวันแรกก็มีเคสมาให้ได้ลองเลย หลังจากนั้นทุกคนค่ะทั้ง4คนรวมคิวด้วยเป็นคนที่5เนี่ยค่ะ ก็ได้เข้าไปที่ห้องเบอร์2เมื่อเปิดผ้าคลุมหน้าออกถึงได้รู้ว่าศพนี้เป็นศพที่ประสบอุบัติเหตุมาสดสดร้อนๆเลยค่ะทุกคนสภาพของศพก็คือ ใบหน้าเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะมีรอยกรีดผ่านจมูกแล้วก็ลงมาถึงกรามตรงนี้ค่ะแผลนี่เปิดเวอะจนเห็นกระดูกข้างในค่ะเส้นเลือดเส้นเอ็นน้ำเหลืองน้ำหนองขาวๆแดงๆพาดผ่านตรงนี้ไปค่ะแล้วก็ลูกตาเนี่ยมันถูก เปิดออกอะค่ะตรงช่วงหนังบริเวณนี้ถูกเปิดออกจนทำให้เห็นลูกตาสีขาวอะค่ะ ลูกใหญ่มาก ส่วนร่างกายนี้ไม่ต้องพูดถึงค่ะแขนขานี่คือหักงอผิดรูปไปหมดเลยสภาพศีรษะด้านขวาก็คือยุบเข้าไป ตรงคอเนี่ยกระดูกไหปลาร้าโผล่ออกมาค่ะคือสภาพศพที่เห็น ชวนให้กินข้าวเที่ยงไม่ลงเลยล่ะค่ะ พอเปิดผ้าออกแค่นั้นคิวก็รู้สึกหน้ามืดตาลายเหมือนจะอาเจียนให้ได้ค่ะ เขาก็เลยนั่งลงข้างโต๊ะ โต๊ะเนี่ยมันจะสูงประมาณนี้นะคะทุกคนคิวเอามือจับที่โต๊ะค่ะแล้วก็นั่งลงไปข้างล่างแล้วเขาก็เหมือนจะอ้วกค่ะเขาก็พยายามลูบคอตัวเองไว้ว่าอย่าอ้วกอย่าอ้วก เพิ่งทำงานวันแรกสู้นะสู้นะคิวสู้ หลังจากนั้นล่ะค่ะคิวเขาก็ได้ลืมตาขึ้น น้องๆรู้ไหมว่าสิ่งที่คิวเจอคืออะไร พี่จุ๋มบอกไปแล้วนะคะว่าแผนกนี้มีพนักงานรวมคิวด้วยทั้งหมด5คน แต่ตอนนี้ คิวเห็นคนที่ยืนอยู่นั่นนะคะ ฝั่งเดียวกับคิวเนี่ยคือหัวหน้าตัวคิวด้วยคือ2ละเพราะฉะนั้นฝั่งตรงข้ามมันต้องมีแค่3แต่มันไม่เป็นอย่างนั้นค่ะเพราะคิวมองเห็นฝั่งตรงข้ามเนี่ย มี4คนค่ะเป็นขาของพี่ที่ใส่ชุดแผนกเนี่ย3คนยืนติดกันส่วนคนที่4นั้นใส่กางเกงยีนสีน้ำตาลแล้วก็มีรอยขาดรุ่งริ่งมีเลือดค่อยๆไหลซึมทะลุกางเกงออกมาค่ะ จากคิวที่กำลังจะอาการดีขึ้นคราวนี้คิวก็เป็นลมหงายหลังตึ้งลงไปเลยค่ะ ซึ่งทุกคนก็ไม่ได้ตกใจนะคะเขาก็เหมือนกับว่าเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาบ่อยๆค่ะ ก็มีพี่คนหนึ่ง พยุงเอาคิวไปนั่งที่เก้าอี้แล้วทุกคนก็ช่วยกันทำความสะอาดศพแล้วก็จัดการเย็บตรงไหนที่ควรจะเย็บก็เย็บให้เรียบร้อยเพราะว่าในใบส่งศพมานะคะเขาแจ้งว่าญาติจะเข้ามารับในช่วง3 ทุ่มค่ะ นั่นแปลว่าศพนี้จะอยู่ในห้องนี้ถึง3 ทุ่ม และทุกคนจะต้องอยู่ตรงนี้เพื่อรอให้มีคนมารับค่ะ หลังจากนั้นเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่คิวก็ไม่รู้ รู้แต่ว่าตื่นขึ้นมาอีกทีคือ มานั่งอยู่ในห้องทำงานและห้องเบอร์1คิวก็ได้แต่ขอโทษขอโพยรุ่นพี่แล้วก็บอกว่าผมขอโทษจริงๆครับผมอาจจะยังไม่ชินแต่ผมมั่นใจว่าผมทำได้ครับ ทุกคนก็บอกไม่เป็นไรวันแรกพี่ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน แล้วหลังจากนั้นหัวหน้าก็ได้แจ้งข่าวให้กับน้องคิวทราบค่ะว่าคืนนี้เราต้องอยู่ด้วยกันถึง3 ทุ่มจนกว่าญาติของศพศพนี้จะมารับเพื่อที่ว่าทุกคนจะได้ลงชื่อด้วยกันว่าศพนี้มาถึงตอนกี่โมงและเช็คออกตอนกี่โมงมันเป็นกฎระเบียบการปฏิบัติของห้องนี้เขาอะนะคะ ซึ่งคิวก็เอาแล้วมาคืนแรกก็เจอดีเลยต้องอยู่ถึง3 ทุ่ม แต่ระหว่างนั้นทุกคนก็จะมีงานยุ่งไปหมดค่ะมีเอกสารนั่นนู่นนี่ไปหมดจนทุกคนลืมเวลาค่ะรู้ตัวอีกทีก็ปาเข้าไปทุ่มหนึ่งแล้วซึ่งเป็นเวลาที่ทุกคนจะต้องกินข้าวเย็น น้องใหม่ก็อาสาออกไปซื้อข้าวให้นะคะก็คือน้องคิวออกไปซื้อข้าวกล่องในขณะที่พี่ๆทั้ง4คนเนี่ยรออยู่ที่ห้อง หลังจากนั้นค่ะคิวก็ลืมคำสั่งของหัวหน้าค่ะบอกว่าอย่าเดินหันหลังให้ห้องดับจิตแต่คิวก็ลืมค่ะด้วยความหิวคิวก็กำเงินได้ก็เดินเดินไปแล้วก็เปิดประตูปั้งออกไป พอเปิดประตูไปคิวก็เดินไปประตูมันก็ปิดเองค่ะมันเป็นประตูแบบที่ว่าเปิดแล้วมันปิดเองอะนะ คิวก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมาก ในระหว่างนั้นพอเดินอย่าลืมนะคะว่าห้องดับจิตเนี่ยมันต้องลงบันไดมาใช่ไหม คิวก็เดินไปกำลังจะขึ้นบันได ระหว่างที่ขึ้นบันไดอะค่ะจังหวะก้าวขึ้นบันไดน้องๆคิดให้ดีๆนะมันจะมีเสียงเท้าเราเป็นจังหวะใช่ไหมต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กใช่ไหม แต่คราวนี้มันมีช่วงจังหวะที่เราไม่ได้ก้าวแต่ดันมีเสียงดังแกรบ แกรบ แกรบตามเรามาตอนนั้นคิวก็นึกว่าเอ๊ะมีพี่คนไหนลืมอะไรแล้วจะวิ่งมาบอกหรือเปล่า คิวก็ตัดสินใจหันหลังฟุบกลับไปเลยค่ะ แต่สิ่งที่เจออยู่ตรงหน้ามันไม่ใช่รุ่นพี่ที่แผนกค่ะทุกคนสภาพศพของคนคนนั้นที่คิวเห็นจนเป็นลมนั่นล่ะค่ะ รอยแผลที่บาดลึกผ่าเต็มหน้า ลูกตาที่มันถลนออกมากระดูกที่มันโผล่ออกมาตรงนี้ค่ะ ได้ยืนอยู่ในสภาพก้มหน้า แต่เหลือกลูกตาขึ้นมามองคิว ลักษณะนี้ค่ะ ทำให้คิวนั้นไม่ทันพูดอะไรเลยค่ะกรี๊ดแล้วก็วิ่งขึ้นไปเลยค่ะ คิวไม่กลับไปที่นั่นอีกเลยในวันนั้นนะคะพี่ๆที่รอกินข้าวก็รอไปค่ะไม่มีใครได้กินข้าวไม่มีใครรู้ว่าคิวหายไปไหนจนปัจจุบันนี้ที่โรงพยาบาลแห่งนั้นยังไม่สามารถติดต่อคิวได้เลยค่ะเพราะว่า ตอนที่คิวออกมาคิวไม่ได้เอาข้าวของออกมาด้วยค่ะโทรศัพท์กระเป๋าวางไว้ในห้องนั้นหมดค่ะแล้วได้เงินติดตัวออกมาแค่300 บาทที่จะไปซื้อข้าวแค่นั้นละค่ะและ ก็ไม่เคยเห็นคิวไปปรากฏตัวที่นั่นอีกเลยแล้วน้องๆคิดว่าตอนนี้คิวเป็นยังไงบ้างคะเขายังมีชีวิตอยู่หรือไม่